กอนี้คือตัวที่สวยที่สุด ลองมาดูครับมันจะมีสีสันออกสีนะแต่ต้องปลูกในที่โดนแดดเท่านั้นนะถึงจะเจออย่างนี้เห็นไหมครับสีมันสารพัดสีเลยดูดิ โอ้โหสวยมากลุงเห็นตรงนี้ถึงได้กล้าเอาอ่ะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาอยู่ที่กอไผ่ติง นะครับไผ่ติงนี่ ตัวนี้เราเรียกว่าติง Choice C H O I C E Choice ที่แปลว่าดีเลิศแปลว่าสุดยอดนะ ติง Choice อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งพันธุ์คือคุณก๊อก นะเขาอยู่นู่นเลยครับที่อยู่จังหวัดนราธิวาสไกลเลยนะครับก็ได้พันธุ์มาอันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ย ลุงบอกตรงๆเลย 5,000 ลุงได้มา1ต้น1ต้นนี่นะลุงก็มาใช้วิธีคือเอาตอนข้างบนนี้ออกก่อนมันได้กิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนได้ก็ได้ไปอีกกิ่งหนึ่งกลายเป็น2ต้นปัจจุบันนี้ต้นที่1อีกต้นหนึ่งอยู่ที่บ้านครับทีนี้จะให้มาดูคือตรงนี้ครับมาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่คือความพิเศษของไผ่ตัวนี้ครับนี่ ไผ่ติงเนี่ยบางคนเรียกตรงหนู นะครับแต่ลุงอ่ะมองจริงๆลุงมีไหมมีแต่ไม่ใช่มีโคลนนี้ฟอร์มนี้ไม่มีตัวนี้มันได้เด่นคืออะไรความงาม นะครับไอ้ตัวนี้ภาคใต้เขาปลูกเขากินหน่อกัน นะครับหรือบางทีก็ใช้ลำมีบางท่านแนะนำว่าตัวนี้คือใจแตนตัวครัวแอตเตอร์ซึ่งถ้าเกิดเป็นแอตเตอร์จริงถ้าเกิดคนที่แนะนำกันในเฟซไม่เพี้ยนนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวก่อสร้างเลย แต่ว่ามีบางท่านก็บอกไม่ใช่เราก็เลยไม่รู้มันจริงไม่จริงนะครับแต่เราก็ ฟังมาดูจากที่เขารีวิวมาก็คือถ้าเป็นตัวแอตเตอร์จริงๆนะทางมาเลทางอินโดเนี่ยเขาใช้ทำก่อสร้างกันอยู่แต่คำว่าก่อสร้างเนี่ยมันต้องหนาสิใช่ลำก็ค่อนข้างหนาแล้วเราไปเห็นที่บ้านของ อีกท่านหนึ่งที่อยู่ทางใต้นะอำเภอจะนะนั่นนะ โอ้โหนั่นก็หนาแล้วกอใหญ่ด้วยกอนี้คือตัวที่สวยที่สุดลองมาดูครับมันจะมีสีสันออกสีนะ แต่ต้องปลูกในที่โดนแดดเท่านั้นนะถึงจะเจออย่างนี้เห็นไหมครับสีมันสารพัดสีเลยดูดิ โอ้โหสวยมากลุงเห็นตรงนี้ถึงได้กล้าเอาอ่ะแพง 5,000 นะไม่ใช่ถูกเลยใหม่ๆนึกว่าใหม่ๆเราคิดอย่างนี้นะสัก200 300 500 1,000จะซื้อสัก5ต้นพอบอกว่า 5,000 ลุงขอต้นนึงแล้วกันนะแล้วก็นี่ปลูกไว้ประมาณเท่าไหร่แล้วนี่ประมาณเข้าปีที่2 1ปีเต็มไปแล้วเข้าปี2ครับถึงจะมาเป็นฟอร์มนี้นะครับแล้วดูหนอใหม่นี่ให้อยากให้ดูหนอใหม่ไม่รู้ไปมุมโน้นนี่ดูหนอใหม่สวยมากดูดินี่ยังไม่สุดเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไหมลองมาใกล้ๆหน่อยมาดูมาโฟกัสที่ลำของเขาเห็นไหมนี่ก็ยังไม่ได้โดนแดดเต็มที่นะนี่ลำนี้จ้ะนี่จ้ะดูดิยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะแต่โคตรของความงามเลย นะเอาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะสารภาพเลยลุงไม่เคยขายเลยตัวเนี้ย ทำไมรู้ไหมก็กำลังให้มันฟอร์มสวยๆไงตอนนี้เริ่มฟอร์มสวยก็เลยเราอยากจะมาโปรโมทละสวยมากนะครับทีนี้การขยายพันธุ์นะง่ายมากคือการตอนเอามาดูสิครับนี่ ติดหมดเลยนี่มาดูก่อนนี้ก็ได้อ่ะหนูมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มาดูนี่ติดหมดเลยนี่1 2ดูกิ่งนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าง่ายมาก8กิ่งมีรากหมดทุกกิ่งเลยติดง่ายมากแต่ตัวนี้ เราเพิ่งมาหุ้มนี่ก็ติดหมดเลยนี่1 2 3ติดหมดเลย อันนี้นี่4ติดหมดเลยนี่ยังไม่ได้หุ้มข้างล่าง1 2 3 4ติดทุกข้อเพราะฉะนั้นตัวนี้คือเป็นตัวที่หมูมากในการขยายพันธุ์เรื่องเง่ามันได้อยู่แล้วแล้วก็เราก็เลยมาบำรุงดูนี่กำลังเอาขี้ไก่มามันถึงรอบต้องย้ายแต่เราก็เหมือนแบบประวิงเวลาหน่อยให้มันนานที่สุดถึงค่อยย้ายไปนี่ก็เพิ่งมาใส่ มาหุ้มไว้เมื่อนานนี้เองแต่ว่าสีสันเนี่ยนี่ให้ดูตรงนี้ครับใหม่ๆเนี่ยแสงมันไม่มีมันโดนอันนี้คลุมอยู่เนี่ย เลยต้องมาตัดใยตัด ให้มีแสงลงซึ่งลุงรู้อยู่แล้วอะถ้ามีแสงลงเมื่อไหร่ตัวนี้แจ๊ดเลยทันทีเลยหลังจากตัดตัวนี้ไปประมาณสักไม่เกิน น่าจะ5 วันมั้งดูสิครับนี่ สีแป๊ดขึ้นมาเลย อันนี้คือไผ่ติง Choice ไผ่ติงช้อยจริงๆเจ้าของเขาเรียกไผ่ติงตาช้อย เราก็เลยว่าแม่มันตาช้อยนี่มันถ้าเกิดเป็นคือขออนุญาตปรับนิดหน่อยนะก็ต้องขออนุญาตเจ้าของนะมันก็เหมือนเดิมแหละก็คือติงถ้าเราคำว่าตาเราตัดทิ้งไปติง Choice เราขอเป็นอย่างนั้นแล้วกันเพราะ choice นี่ทางภาษาอังกฤษมันยังจะได้ความหมายหน่อยนะถ้าจาช้อยนี่เขาก็ไม่รู้ความหมายคืออะไรนะขออนุญาตเขาด้วยแล้วกันนะก็คือของคุณกรอกกฤษดามุกดาหารนะแต่คงไม่ใจจำชื่อผิดหรอกคุณกฤษดาแต่เขาชื่อเล่นคือก๊อกคุณก๊อกนะ โอเคนะครับอันนี้คือไผ่ติงช้อยเดี๋ยววันนี้ลุงก็จะตัดไปแล้วครับนี่มีประมาณ 7-8 กิ่งที่รากแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดโชว์สักอันหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ว้า นี่ รากแก่ดีแล้วนะนี่เดี๋ยวเอาไปหมดแล้วนี่ นะ ชัว โห ถ้าใครใจร้อนนะลุงยังว่าเนี่ยส่งอย่างนี้ก็ยังได้เลยแต่จะให้ดีคือชำก่อน นี่ โอ้ยรากดีจังตัวนี้นี่ถึงได้บอกว่า ขยายง่าย และดูความเด่นลืมไปเมื่อกี้บอกไว้ความหนานะให้ดูเลยหนาบึก หนามากๆหนาบึกเลยครับนี่ หนามากแล้วสวยตัวนี้คือได้ดีคือสวยแหละ นะนอกจากเรื่องของประดับประเดิบแล้วมันได้ความสวย นี่หนาตัดไม่ได้แล้วต้องใช้เลื่อยแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มีรูเลย นี่ โอเคนะครับไผ่อันนี้ให้รู้จักครับไผ่ติง Choice ขอบคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ